สวัสดีจ้าครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะวันนี้เราก็มาถึงบ้านบ่าวเบียร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและทีนี้นะคะครูติ๋วนะคะก็จะแต่งหน้า วันนี้นะคะเราจะ เป็นแม่มดกัน เราจะไปขายไก่ทอดกันนะคะครูติ๋วก็แปลงร่างนะคะกำลังคิดอยู่ว่า จะทำผมทรงไหนดีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันแล้วนะคะ อุปกรณ์แต่งหน้าก่อนนะจ๊ะทุกคน โอ้ my god ลืมไม่นี่แน่เลย ลืมโรออน แอบทาของบ่าวเบียร์ <laughs> มาอีกรอบหนึ่งแอบทาของพี่บ่าวเบียร์ก็ได้นะคะเพราะว่าเราลืมค่ะ ลืมได้ไงเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันแล้วนะคะเราจะทาแป้งกันก่อนเลยค่ะ เรานะคะแล้วก็พร้อมมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันลอยกระทงแล้วก็วันฮาโลวีน วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ ครูติ๋วจะใส่ชุดแปลกๆไปขายไก่ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ นี่จะใส่ชุดแบบอายุอายัง นี่เลย แป้งกันหน่อยค่ะ ต้องทาแป้งไว้เยอะๆนะคะ UV จะได้ไม่เข้า ทุกคนไปลอยกระทงที่ไหนเอ่ย นี่เลยนะคะ มาคอด้วยเดี๋ยวจะเป็นหน้าขาวคอดำ <laughs> มาไปทุกส่วนของใบหน้า นี่เลยค่ะ ก็จะเขียนคิ้วกันโอ้โห น่าจะลืมสอนเขียนคิ้วไหมเอ่ยครูติ๋ว แย่จัง ลืมได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ เรามีสำรองค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นซอเขียนคิ้วจากป้าตุ๊กนะคะ ก็ต้องแบบขอบคุณมากๆเลยนะคะครูติ๋วใช้นะคะป้าตุ๊ก <laughs> เพราะว่าเราต้องแบบพกไว้ตรงนั้นตรงนี้นะคะกันพลาดกันพลาด เวลาลืมฉุกเฉินอย่างนี้นะคะ พอได้เติมคิ้วนะคะ คือถ้าครูติ๋วไม่มีคิ้วเอเรียนชัดๆ <laughs> เหมือนพี่บ่าวเบียร์ก็จะชอบแกล้ง ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก็จะชอบบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเหมือน ปลาไหลนะคะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็นคน โอเค เดี๋ยวเติมคิ้วฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปัดหัวคิ้วกัน นิดหน่อย เดี๋ยวก็จะเอา อันนี้เก็บไว้นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลืมกันอีกนะคะ คนอะไรขี้ลืมที่สุดในโลก เราจะมาบล็อกตากันนะคะ แต่งหน้าง่ายๆสไตล์ครูติ๋วสาวบ้านนา นี่ต้องบล็อกตาดำ เป็นแม่มดแม่มดแม่มด ต้องแบบเข้มๆหน่อยเข้มๆหน่อย glitter หน่อยค่ะ เราจะหา glitter กลางคืนกันนะคะ นี่ไงสีม่วงม่วง คนมาซื้อไก่เขาก็จะกลัวเราไหมเนี่ย ต้องตาดำนะคะวันนี้ แม่มดแบบน่ากลัว ไลฟ์สไตล์การแต่งหน้าของแม่มด เราจะปัดแก้มสีนี้กัน แต่ว่ามันก็แบบเหมือนมันไม่ออกสีนะ ปัดยังไงมันก็ไม่ม่วง ปัดเยอะมากมันก็เฉยๆเลย ม่วงอย่างเงี้ย ต้องปัดหลายๆรอบมั้ง มันถึงจะม่วง วันนี้ปากต้องแบบสี แรงๆหน่อยไปไหนเนาะ อย่าบอกนะว่าลืมลิปสติกไม่ได้นะจ๊ะ จะลืมลิปสติกไม่ได้นะคะโอ้โห นี่เจอแล้วลิปสติกสีม่วง นี่จัดเลยค่ะ วันนี้ อ้าว เราก็ได้ดาวแล้วนะคะ <laughs> ปกติก็วาดไม่สวยอยู่แล้ว เมื่อวานในหน้าก็แบบแอบตลกนิดนึง ลิปสติกกันเลยนะคะ ลิปสติกแบบสีแม่มดมาก เป็นแม่มดใจดีนะ เริ่มเหมือน เริ่มน่ากลัว เริ่มกลัวตัวเอง <laughs> ในร่างขึ้นอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเริ่มกลัวตัวเองแล้วนะคะ เสียดายไม่ได้เอาสอเขียนคิ้วมา อุ้ยเอามาอยู่ เก็บมุมก่อน ใช้แบบคุ้มค่ามาก เอ
เฮ็ดหยังติ๋ว
ฮะ แต่งหน้าแต่งหน้า
แต่งหน้า แต่งหน้าฮาโลวีน เขียดงามแท้หึ มาทำสวยอะไรเนี่ย หึ
ได้ไหม <laughs>
โอ้ย พี่น้องเอ้ยมางามแท้เนาะ
ไปขายไก่ไงเป็นวันพิเศษ
มาเลยเชิงแล้ว
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปขายไก่ทอดกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย